Skin-Caring Matte นะคะ ใช้น้องๆเหล่านี้นะคะ ในการแต่งหน้า ตัวนี้มันอยู่ในเลเวลที่แบบว่าคุมมันติดทนมีคนดูขอรีวิวรองพื้นตัวนี้แล้วแกมก็ลืมไปเลยแล้วมีคนมาทวง ขอบคุณมากเลยวันนี้นะคะมาทำให้แล้ว รองพื้น Givenchy Prisme Libre Skin-Caring Matte นะคะ แล้วก็แกมได้ตัวนี้มาด้วย Rare Beauty Liquid Contour สีใหม่สี Mellow คือวันนี้เรามีจุดประสงค์ว่าเราจะต้องแต่งหน้าให้เสร็จภายใน 30 นาที คิดว่าจะเสร็จไหมคะ น้องแกมีงานต่อ ขวด Givenchy นะคะ ขวดแก้วหรูหราอลังการ เป็นงานแบบ skinny skinny แบบนี้ สีนี้นะคะที่แกมได้มาเนี่ย จะเป็นสี 3-C20 ชื่อสียากมาก แล้วก็เวลาบีบออกมานะคะ เนื้อมันจะไม่ได้เป็นน้ำน้ำ เนื้อมันจะมีความแบบเกาะผิวแบบนี้ ปึ้ง ดูเหมือนหนา ดูเหมือนหนา อ่ะ ประมาณนี้ วันนี้มี challenge เพราะว่าเราต้องแต่งหน้าให้เสร็จภายใน 30 นาที หลังจากนี้ก็จะมีไปงานต่อ <laughs> เราจะมาใช้น้องๆเหล่านี้นะคะ ในการแต่งหน้า ใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ Elemis Pro Collagen Future Restore Serum นะคะ จะให้งานผิวชุ่มชื้น อิ่มๆ ฟูๆ นะ เหมาะสำหรับคนแบบทำให้ผิวแบบมีความยืดหยุ่น คนอายุเยอะๆ อะไรเงี้ย คืองานที่เราจะไปวันนี้เป็นงานสกินแคร์ ซึ่งปกติแล้ว งานอันเนี้ยเขาจะไม่ได้มีแฟลช แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่มีแฟลชอะแกว่าแกจะต้อง tone up นิดนึง แกขอ tone up ใช้ Fwee Energize Toning Serum ปกติแล้วตัวเนี้ยไม่ได้ไปเปลี่ยนเนื้อรองพื้นอะไรมากเท่าไหร่ มันต่างไหมทุกคน หรือมันไม่ต่าง <laughs> กันแดดเคโนสนะคะ ขออนุญาตใช้นิ้วมือให้เพื่อนดูก่อนหนึ่งฝั่ง เนื้อเขาจะมีความ matte แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเคยใช้รองพื้น YSL All Hours กันว่า All Hours มันยังมีความแบบ white matte มากๆ อันนี้มันไม่ได้ matte ขนาดนั้น มันเหมือนแบบเป็นความ matte ที่มีความ velvet ทิ้งความเขาเรียกว่าอะไร เหมือนจะมีน้ำไว้เบาๆหน้าแก้ม แล้วก็เกลี่ยได้ง่ายมาก ใช้นิ้วมือเกลี่ยได้เลย เคสนะคะ เขามีแปรงลงรองพื้นอันนี้ ปึ้ง ลงรองพื้นได้เนียนมาก ลงกัน ใช้คอนซีลเลอร์ของ Hourglass ที่สว่างกว่าผิวนะคะ สี Cotton นะคะเกมจะลงอันนี้ก่อน ใช้แปรงของ Zoeva นะคะ พอรองพื้นสีเข้มไปกว่าหน้าแกมใช่ไหม แล้วแกมลงคอนซีลเลอร์ที่สว่างกว่าผิวนะคะ ประมาณ 2 เฉด มันก็จะช่วยลิฟต์หน้าแกม แล้วก็ทำให้ใบหน้าแกมเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น คือถ้าใครมีรองพื้นที่แบบสีเข้มมากๆอ่ะ อาจจะไปผสมกับรองพื้นที่สีอ่อนกว่าหรือสว่างกว่าก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันยังแบบอ่ะ พอไหวอยู่ มาเลยนะคะ Rare Beauty สี Mellow สีจะเป็นประมาณนี้ เป็นเลือกสีอยู่นานมาก แล้วก็สีที่เขาวางขายทั้งหมดนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 เฉดสีนะคะ แกว่า range สีเขาอะค่อนข้างดีเลย ก็ลองดูได้นะคะ พอแตะแบบนี้มีความรู้สึกว่าเหมือน 2P ยังไงก็ไม่รู้ ตัวที่มันเป็น Oh my dot อะ ปึ้ง Rare Beauty สี Hope นะคะ ต่อได้เลย เยอะไปไหมเนี่ย ไฮไลท์ Rare Beauty Magnetize สีเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ Charlotte Tilbury นะคะ Micro Powder นะคะ เนี่ยสีมันเข้มมากจนแกมีความรู้สึกว่าหน้าแกหมองมาก แล้วต้องเอาปัดแก้มมาสู้ทุกคน <laughs> แล้วเราปัดแก้มมาสู้ 2P เบอร์ 14 ปัดแก้ม 2P คือสวยมากนะ เวลาไปงานแรกๆจะมีความรู้สึกว่าแต่งอ่อนมากจนถ่ายรูปออกมาไม่เห็นอะไรเลย แล้วหลังๆมาเนี้ยก็คือเริ่มเรียนรู้ด้วยตัวเอง มีการปรับเปลี่ยน แล้วก็พอทราบว่า เออโอเค แต่งประมาณไหนมันถึงจะโชว์บนกล้องนะคะ อะไรประมาณนี้ Brow It Amazing สี Drama Brow เสร็จแล้วเกลี่ย palette ของ Dasique นะคะ เป็นงานน้ำตาล9หลุมแบบนี้แบบว่าน่ารักน่ารักนี่ แต่ว่าอ่ะเกลี่ยง่ายใช้ง่ายประมาณนี้ เราจะใช้สีนี้ที่เป็นงานแบบ shimmer shimmer นะคะ คือมันลงให้แพ็คสีมากกว่านี้ได้นะ แต่วันนี้เราอยากได้งานชิลๆแบบไม่ได้เม็ดสีแน่นขนาดนั้น เราก็จะเกลี่ยปื้อหัวตาแล้วก็เกลี่ย Can Make Liquid Liner อันนี้เป็นสีใหม่ออกมาแบบน่าจะปลายปลายปีที่แล้ว เพื่อนๆดูผิวแกดิ เพื่อนๆดูสีผิวแกกับสีผิวหน้าดิ มันแอบเข้มไปนะ ตัวจริงอะโอเค มาที่ลิปเรานะคะ Cosluxe Kissable Tint นะคะ เบอร์ T3 นะคะ T3 จะเป็นสีประมาณนี้ปึ้งประมาณนี้เลย แล้วก็เวลาลบเนี่ย ขนาดทิ้งไว้แป๊บเดียวนะคะ มีสี tint ติดด้วย นุกี้นะคะ เบอร์ Afternoon Tea Fwee เขามีงานพอร์ตแบบนี้นะคะ นี่คือสี JS03 Coverture อ่ะ สีนี้เป็นงานแบบนี้ Fwee เนี่ย ลิปสวยมากนะ คือทั้งตัว gloss ทั้งตัวนี้คือสวยสุดๆ เป็นเวลาเกือบๆจะบ่ายโมงพี่สาวไปแล้ว เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องหน้าการคุมมันสีรองพื้น ตอนนี้คือเกือบๆ5 ทุ่มแล้ว จริงๆวันนี้เราลงรองพื้นตั้งแต่ประมาณ 11 โมง แต่งหน้าเสร็จประมาณเที่ยง เสร็จแล้วแกไปอีเวนต์ คิดว่าว้ายจะชิลสวยๆ ไม่นะคะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วถือของแบบถุงเดียวนะแต่มันหนักมากเลยทุกคน เสร็จแล้วแกไปไปรษณีย์ไปเอาของปรากฏหลง แล้วก็เดินแล้วก็ถือถุงหนักๆอันนั้นอะขึ้น BTS ประมาณ2รอบ เดินโน่นนั่นนี่เหงื่อออกหนักมาก แล้วพอเราเหนื่อย เราใช้พลังงานเกินกำลังผู้หญิงสูง 158 อะไรประมาณนี้แล้วก็มีการหลับไปประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วบอกเลยว่ากิจกรรมการหลับเป็นกิจกรรมที่ผลิตน้ำมันได้ค่อนข้างเยอะพอๆกับการออกกำลังกายเลยนะคะพี่สาว และนี่คือใบหน้าของแกมหลังจากอยู่มา 12 ชั่วโมงค่ะ ความติดทนตัวนี้แกมให้4เต็ม5คือมีที่ปัดแก้มของแกมหลุดไป มีรองพื้นหลุดไปข้างจมูก แต่เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าผิวแกมไม่เละเลย และดูจากกล้องจะรู้เลยว่าทำไมแกมถึงชอบตัวนี้ เพราะตัวเนี้ยคุมมันดีมาก นี่คือการคุมมันที่แทบไม่มีน้ำมัน ออกมาให้แกมเห็นเลย ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่มีผิวมันและมีรถยนต์ส่วนตัวนะ แกว่าความมันอะไม่ออกมาเลยด้วยซ้ำน้องเขาจะเกาะผิว แล้ววันนี้เนี่ยจะมีการใส่แมสด้วยนะ ใส่แมสถอดออก ใส่แมสถอดออก รองพื้น YSL นะคะ เป็นรองพื้นตัวหนึ่งในกลุ่มแกมที่ matte มาก แบบไม่แนะนำให้คนที่มีผิวแห้งเลย ตัวเนี้ยเขา matte น้อยกว่า YSL แต่ยังเป็นรองพื้นที่ต้องบำรุงผิวดีๆเหมือนกันอะคือต้องให้ผิวแบบชุ่มชื้นไม่ขาดน้ำบำรุงผิวติดต่อกันหลายๆวันให้ผิวมีความแบบอิ่มๆเด้งๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้มีความรู้สึกว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวมันถึงมันมาก คนที่มีผิวเรียบเนียนน่ะใช้รองพื้นตัวนี้น่าจะผิวสวยมากๆสำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้างอย่างแกมนะคะ มันจะมีอย่างนี้ แกไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหม แต่ว่าถ้าแกมองใกล้ๆอย่างนี้นะคะ มันเหมือนว่ารองพื้นน่ะจะเป็นแผ่นๆ แต่ถ้ามาอย่างนี้นะ ประมาณ1ข้อแขนแกม ครึ่งข้อแขนแกมนะคะ ไม่เห็นแล้วว่ามีอะไรเป็นแผ่นๆเกิดขึ้น เนี่ยพอถูนิดนึงนะคะ ความที่มันเป็นแผ่นๆอ่ะ มันก็คือหายไปเลยแล้วก็ ผิวสวย เป๊ะมากลามองตัวเองในกระจกอะผิวแบบวายผิวสวยมาก ใครเคยใช้ตัว Dior Matte Forever ใช่ไหมตัวนั้นเนี่ยสำหรับแกมคือไม่คุมมันไม่ติดทนบนผิวแกมเลย แต่ว่าผิวเขาแกมต้องยอมรับแล้วว่างานผิวเขาสวยจริง ตัวนี้นะคะ ผิวสวยกว่า Dior แกพูดแบบนี้เลย ผิวสวยกว่า Dior แล้วเนื้อมีความแบบใกล้เคียงกันมาก แต่ผิวสวยกว่า คุมมันดีกว่า และติดทนกว่า ตอนแรกรู้ไหมว่าแกมคิดว่าผิวมันหมอง แต่ผิวมันไม่ได้หมองทุกคน คือวันนี้แกมให้สามีแกมเช็คอีกรอบนางก็บอกว่ามันก็ดู match กับผิว you ดีนะ แต่แกมมองตัวเองกันแบบว่ามันดูไม่ใช่ผิวเราอะแกมมีปัญหาคือการ match โทนสี Givenchy C240 เป็นโทนชมพู แกมแพ้รองพื้นโทนชมพูมาก แกมทาแล้วแกมแบบมันไม่ค่อยขึ้นอะเทียบกับงาน NARS โกบิตอนนี้ที่แกมมีอะเพื่อนๆเข้าใจปะว่าแบบมันชมพูไปกว่าผิวแกม พอมันชมพูไปเนี่ย เวลาทาแล้วในชีวิตจริงๆ แกมก็แอบมีความรู้สึกว่ามันแอบชมพูไปนิด ตัวนี้นะคะคือเป็นรองพื้นที่ค่อนข้างเซ็ตตัวไวนะ เพราะฉะนั้นต้องลงเลย เวลาใช้นิ้วมือนะคะ จะมีความหนืดเล็กน้อย แต่ก็ยังใช้นิ้วมือเกลี่ยได้อยู่ เหล่านี้นะคะจะเป็นรองพื้นที่แบบว่าคุมมันติดทนอยู่ในแบบเลเวลเดียวกัน 5 ตัวนี้มันอยู่ในเลเวลที่แบบว่าคุมมันติดทนค่อนข้างดีสู้กับประเทศไทย แกมใช้รถ BTS ใช้รถสาธารณะอะไรเงี้ย5ตัวนี้ยังเป็นตัวนึงที่แบบเอาผิวแกมอยู่ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบอะไรที่รองลงมาคือคุมมันน้อยกว่าหน่อย ติดทนน้อยกว่าหน่อย แต่ว่าผิวสวยแล้วก็ผิวไม่เละนะคะ แต่มันให้คนละงานผิวเลยอะแกมอยากให้เพื่อนๆไปลองทาด้วยตัวเอง เพราะมันให้คนละงานผิวจริงๆ คือ NARS เนี่ยจะมีความแบบว่าเล่นแสงแสงไหนก็สวย แต่ Givenchy มันจะเป็นความ matte ที่แบบผิวอิ่มแบบลูกคุณบอกไม่ถูก คือถ้าไปงานต้องการผิวเป๊ะๆ อันนี้เป็นอะไรที่แบบสวยมาก ส่วนชาแนลวันนี้หรอ พอมันมีรองพื้นงานแบบผิวสวยๆมาชาแนลก็เริ่มแบบ ตกไป <laughs> คือคุมมันติดทนมันก็ไม่ได้อะไรมากสำหรับตัวนี้ ก็แอบแบบเทใจไปฝั่งนี้มากกว่า สรุปสุดท้ายนะคะสำหรับรองพื้น Givenchy นะคะ เป็นรองพื้นตัวหนึ่งที่ติดทนดีมาก คุมมันดีมาก แนะนำให้สำหรับคนที่มีผิวมันแล้วก็บำรุงผิวดีๆ ข้อเสียนะคะก็คือว่าเฉดสีที่แกมได้มาเนี่ย C240 เป็นโทนชมพูที่ไม่ค่อยเหมาะกับผิวแกมที่มี undertone neutral เท่าไหร่ และอีกสิ่งหนึ่งสำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้างก็คืออาจจะเป็นแผ่นๆได้เวลามีน้ำมันออกมา มองใกล้ๆอย่างนี้เห็น แต่มองไกลๆแบบครึ่งข้อแขนเงี้ยไม่เห็นแล้ว ผิวสวยลูกคุณมาก อยากให้เพื่อนไปลอง Givenchy เนี่ยไม่น่าจะมีขายออนไลน์หรือว่ามีในเว็บไซต์ Sephora เดี๋ยวแกมไปหาพิกัดมาให้จำไม่ได้ด้วยว่าซื้อมากี่บาท ก็เดี๋ยวพิกัดของต่างๆเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยอยู่ในคอมเมนต์ ปกตินะคะแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องเราแกมด้วย ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ